สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะพามาพิสูจน์ในเรื่องของทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีพีทาโกรัสนั้น ให้เรานึกถึงในเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ ทีนี้ถ้าพูดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ ให้เรานึกถึงสามเหลี่ยมในครึ่งวงกลม สามเหลี่ยมในครึ่งวงกลมยังไง จากรูปนะคะ A B C เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ในครึ่งวงกลมนั่นเอง เราจะเห็นว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี มันก็คือความยาวที่เป็นรัศมีของวงกลม ส่วนจุด C คือจุดที่เป็นมุมของสามเหลี่ยมที่อยู่ในครึ่งวงกลมนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ คุณครูจะเลื่อนจุด C ไปตามส่วนโค้งของเส้นของวงกลม จุด C จะยังคงเป็นมุมฉากเสมอ เขาจึงเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะ ทีนี้ในสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ หรือมุมในครึ่งวงกลมนี้ ถ้าคุณครูสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาในด้าน เอ ซี โดยให้มีพื้นที่คือสีแดงนะคะ และสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้าน บี ซี โดยให้มีพื้นที่ก็คือสีเหลืองนั่นเอง และสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้าน เอ บี ให้มีพื้นที่ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูขยับจุด C รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเปลี่ยนแปลงตามความยาวของด้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ลองมาพิสูจน์ พิสูจน์อะไรก็คือ จากพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน คุณครูจะวัดพื้นที่นะพื้นที่สีน้ำเงินมีความเอ่อมีพื้นที่คือ สี่สิบหกจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตร พื้นที่สีเหลืองมีพื้นที่ก็คือ สามสิบสองจุดหนึ่งหก ตารางเซนติเมตร และพื้นที่สีแดงคือพื้นที่ สิบสี่จุดสามหก ตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้คุณครูลองเอาพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองตัวนี้นะคะ พื้นที่ที่เป็นสีเหลืองกับสีแดงมารวมกัน จะได้ สี่สิบหกจุดห้าสอง ซึ่งมันเท่ากับพื้นที่ที่เป็นสีน้ำเงินนั่นเอง เราจะสังเกตเห็นว่ามันเท่ากันพอดีเลยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณครูขยับจุด C ขยับจุด C ก็คือลักษณะพื้นที่สีเหลืองกับสีแดงมันก็จะเปลี่ยน ก็จะมีขนาดเพิ่มขึ้นเล็กลง ทีนี้ถ้าเราสังเกตตัวเลขนะคะ เราสังเกตตัวเลขเราจะเห็นว่าตัวเลขสีเหลืองกับสีแดงมันเปลี่ยนไปตามขนาดพื้นที่ แต่ตัวที่ยังคงที่ก็คือ พื้นที่สีน้ำเงินกับพื้นที่สีแดงกับสีเหลืองที่รวมกันจะคงที่เสมอ อ่ะ เราดูนะคะ อ่ะ พื้นที่สีเหลืองกับสีแดงจะเปลี่ยน แต่พื้นที่สีน้ำเงินและผลรวมของสีแดงกับสีเหลือง จะยังคงที่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ ทีนี้ถ้าคุณครู ลอง ย่อขยายวงกลม ลองให้มันเล็กลง เราสังเกตนะคะ พื้นที่สีน้ำเงินก็จะขยับเล็กลง มีขนาดเล็กลง เท่ากัน กับผลรวมของสีเหลืองและสีแดงนั่นเองนะคะ ใหญ่ขึ้น ครูขยับให้มันใหญ่ขึ้น มันก็จะมีขนาดเพิ่มขึ้น แต่มันยังคงเท่ากันเหมือนเดิม ขยับไปขยับมา มันยังคงเท่ากันนะคะ ทีนี้ถ้าคุณครูให้มันเคลื่อนที่ อ่า มันก็จะเปลี่ยนเฉพาะสีเหลืองกับสีแดงเท่านั้น อ่ะ ลองให้มันเล็กลง อ่า พื้นที่ สีน้ำเงิน และพื้นที่ผลรวมของสี เหลืองกับสีแดงยังคงเท่าเดิมเท่ากันนะคะ แต่สีเหลืองกับสีแดง มันก็จะเปลี่ยนไปตามขนาด นี่คือทฤษฎีพีทาโกรัส ที่เขาพิสูจน์ได้นั่นเองนะคะ